มีฤดูหนึ่ง มันช่างยาวนาน ยังไม่แปรเปลี่ยน เป็นฤดูกาลที่เฝ้ารังควาน มันช่างผิดเพี้ยน ฝนตั้งเขาอีกแล้ว เมฆหมอกไม่แคล้วครอบคลุมครึมไป ฉันจะหลบได้ที่ไหนตั้งแต่เธอนั้นเดินจากไปเหมือนถูกบังคับให้เปียกตลอดมา ต้องติดอยู่ในฤดูอกหัก ตกอยู่ในห่วงความรักที่มันเลวร้าย ต้องอยู่ท่ามกลางสายลมของความหนาวใจ และเปียกปอนไปทั้งใจด้วยหยดน้ำตา